สวัสดีครับ สู่คู่สู่คน <coughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เฮ้ย มาทำอะไรกันวะ นี่ครับ วันนี้เราจะมา <coughs> ทำอะไรกันนะครับ อันนี้คือทรายก่อสร้างนะครับ ขอเรียงวะ แทนๆ นี่แหละครับ อันนี้คือเมล็ดผักหวานนะครับ เราจะมาเอาเนื้อ เปลือกเนื้อออกจากในเมล็ดผักหวานนะครับ หวานๆ นะครับ <coughs> ทำไมต้องออกนะครับ ธรรมชาติแล้วผักหวาน ถ้าไม่เอาเปลือก กับเนื้อเหลืองๆ หุ้มเนี่ยครับ เน่านะครับ มันจะเกิดเชื้อราเน่า เพราะว่าตามธรรมชาตินี่ เมล็ดผักหวานที่หล่นลงมานี่เกิดน้อยมากนะครับ เปอร์เซ็นต์เกิดคือร้อยละไม่ถึง 5% เลยนะครับ นี่ก็ประมาณ 100 เมล็ดนะครับ วิธีการออกก็หลายอย่างหลายขั้นตอนนะครับ ใส่ดางยงดางแหยง บอก เฮ้ย แคนเซิลไปก่อน แคนเซิลไปก่อน <coughs> นะครับ หลังจากที่เราเอาเปลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมทรายมานะครับ ขยำขยำเลยครับ อันนี้คือทรายก่อสร้างนะครับ มันออกดีไหมวะ เห็นไหมครับ สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างให้ดูนะครับ นี่ครับ ให้มันเหลือแต่แกนนี้นี่ครับ พอล้างแล้วเราก็ต้องคัดเมล็ดสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ ก่อนที่จะนำไปตากผึ่งลม ว้าว มีแต่ในสมบูรณ์เลยครับ